ตุ้ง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 
แตงแตง
ตุ้ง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 
แต่แต่แต่
ตุ้ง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  ไว้อะไรให้กับสองรถนี้ จอร์จี้และจีจ้า พวกเขาได้หายตัวไป ไม่กลับมาอีกเลย แต่ว่าเรามีคนที่จะมาแทนที่เขา หนึ่งได้แก่
ขาเต่า
ไดโนเสาร์ขาด้วน และสอง ได้แก่ แป๊บหนึ่งนะ มันหายตัวไป มันหายตัวไปไหน เดี๋ยว อ๋ออยู่นี่ ที่สองได้แก่ ไอ้ปื๊ดเครื่องบินฟันน้ำนม ไอทำไม โปรดไว้อะไรในการกดใจ ให้กับสองคนนี้ด้วย ตุ้ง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  ตุ้ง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 
แปงแปงแปง
ตุ้ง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 
อะไรวะ
ตุ้ง
ขึ้นรถได้แล้วอ่ะ